เอาทิวเอ้ย สวัสดีครับ
ได้
สวัสดีครับยกมือด้วยสวัสดีครับ เล่นย้ำกันย้ำพี่ย้ำพี่ ย้ำพี่สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับบ่นี่สวัสดีครับเอ็ดบ่มันสิเห็นบ่นะมันก็เห็นแต่น้องทิวบ่ เห็นบ่นะน้องทิว <laughs> เห็นแต่น้องทิวเห็นบ่บาร่าไปยืนพุ่นไป ไปยืนพี่
กินอะไร
ยืนบ่ได้จังได้จำจะได้เห็นนี่รู้ น้องทิวเนอะ เนอะ
นะนะ
เพิ่นผู้สาวมาผู้สาวมาผู้สาวถามแม่ถามผู้สาวมาเด้อ
นะ
ผู้สาวเอ้ยมาจากเลย ถามบ่
พ่อทำไปมาตอนโรงเรียน หัน หันหน้ามาพี่
หันน้อยที่จะเห็นบ่เด้อ
มี อันทอม
กันนะทิวไปกันนะ ทิวเอ้ย ทิว ทิวเอ้ย ไปกันเลย
อันมาทิว มี หัน เก็บบ้าง มี ทำไหม
เฮ้ยหิวมะพร้าวตี เฮ้ยทิว หิวมะพร้าวตี เอามาให้พูดละ มะพร้าวครับลูกเบลเลอร์เลย เหลนเอามาให้
ปักพร้าวครับ
ลูกเบลเลอร์เลยบอกสินะ เต้ว เต้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เต้ว ไอ้ไอ้ เต้ว
ที่เบิ้ง
เบิ่งมาเตะ ท่านดิหลุดมือซ้ำ หลุดมือซ้ำเออ มุดมาหามาเตะ อย่าดึงอย่าดึง เบิ่งนาทิวไปเถอะคุณ ไปไปเล่นนาทิวไหมเดี๋ยวจะมาเบิ่ง เล่นกับนาทิวจะมาเบิ่ง
ไม่มีเราถือไหม จะเก็บงามงาม ไม่เป็นไร
เต้นได้ปะเต้นได้ปะเต้นปะ เต้นเต้นเต้น
เต้น
นายนายติ้งนายนายติ้งนายนายติ้งนาย
มือนะหมอมือน้อยๆน้ำ มือน้อยๆน้ำ อะ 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 มีดมีดอะไรเอามีด
ที่เบิ้ง
เอาสามมากันเลย ถามที่ว่าภาษามากัน